ถ้าเปรียบเหมือนผิวหน้าคนนะสมมติอย่างผู้หญิงเนี่ยเวลาแต่งหน้าเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่าพื้นผิวเดิมของเราเนี่ยสภาพหนังหน้าเราเนี่ยดีหรือเปล่าใช่ไหมบ้านก็เหมือนกันเนี่ยบ้านก็จะต้องมีการปรับพื้นผิวก่อน
ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับการก่อสร้างหรือเทคนิคดีๆ ให้กดไลค์และกด See First บนช่องทาง Facebook ส่วนช่องทาง YouTube ให้กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา แล้วเจอกันนะครับ
เรื่องงานทาสีเป็นเป็นส่วนของงานที่จะช่วยให้บ้านเนี่ยดูดีมีมูลค่าใช่ไหมครับ สโคปงานของงานทาสีงานช่างสีเองเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยก็คือเรื่องของการเตรียมผิวก่อนการเตรียมพื้นผิวก็คือการที่จะต้องดูก่อนผิวเดิมเนี่ยมันเรียบมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับถ้าเปรียบเหมือนผิวหน้าคนนะสมมติอย่างผู้หญิงเนี่ยเวลาแต่งหน้าเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่าพื้นผิวเดิมของเรามันดีหรือเปล่าใช่ไหม ก็คือถ้าบางคนผิวเนียนเนี่ยมันก็มันจะง่ายหน่อยใช่ไหมการที่เราจะแบบทาอะไรก็ไม่ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าบางคนผิวหน้าจะแบบมีรอยแบบหลุมใช่ไหมที่เคยเป็นเป็นสิวมาก่อนผิวหน้าไม่เรียบเนียนอย่างเงี้ยจะต้องมีการรองพื้นใช่ไหมหรือว่าการปรับใช่ไหมครับ บ้านก็เหมือนกันเนี่ยบ้านก็จะต้องมีการปรับพื้นผิวก่อนนะครับ ซึ่งสโคปแรกที่เราจะทำเนี่ยในแง่ของงานงานช่างสีใช่ไหมก็คือเรื่องของการขัดนะครับแล้วก็ skim ผิวนะครับการ skim ผิวคือการฉาบเรียบนะครับฉาบบางพิเศษนะครับเขาก็จะเอาปูนเนี่ยมันก็จะมีหลายยี่ห้อเนาะเขามีหลายสีหลายประเภทให้เลือกนะครับขึ้นอยู่กับ ชนิดของพื้นผิวนั้นๆนะยกตัวอย่างนะไอการ skim เนี่ย มันก็ว่าผิวเดิมเนี่ยถ้าเป็นผิวดิบๆมานะครับมีความหยาบพอสมควรก็ใช้เกรดหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ถ้ามันแบบมีการทาสีไปแล้วพวกสีรองพื้นสีอะไรก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งอย่างเงี้ยหรือว่า ถ้าเป็นเรียกว่าทาสีจริงไปแล้วต้องการมาเก็บงานใหม่นะครับก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งอย่างเงี้ยเหมือนปูพวกปูกระเบื้องเลยปูนกาวนะเขาจะมีเกรดความความยึดติดของไอตัว ชนิดปูนนะครับซึ่งมันแตกต่างกัน พอขัดเรียบเนียนเสร็จปุ๊บเนี่ยคราวนี้ก็จะมาเรื่องของการ รองพื้นใช่ไหมครับก็โดยทั่วไปเราก็มักจะใช้พวกน้ำยารองพื้นปูนเก่านะทำการทาทีหนึ่งเพื่อเพิ่มแรงยึดเกาะระหว่างสีจริงนะครับกับไอตัวพื้นผิวพวกปูนสกิมหรือว่าพื้นผิวโครงสร้างเดิมๆเลยที่เราต้องการทาสีเนี่ยมันจะมีน้ำยานะครับพอทาเสร็จปุ๊บเนี่ยมักจะทาสีจริงทับลงไปนะโดยทั่วไปก็อาจจะ สักสองเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยทั่วไปถ้าสีมันขึ้นเนาะแต่สีบางประเภทสีบางเฉดเนี่ยพวกสีที่มันอาจจะสดๆเช่นสีส้มสีแสดแจ๊ดแจ๊ดมากๆเนี่ย อาจจะต้องทาถึง สามถึงสี่ เที่ยวเลยเพื่อให้สีมันขึ้นนะครับอันนี้มันอยู่ที่เรื่องของเฉดสีเรื่องของตัว ชนิดอ ของตัวเนื้อสีเองนะครับพวกยี่ห้อก็มีผลเนาะหรือว่าคือเนื้อเนื้อสีเองอ่ะของที่เขาใส่มาในในถังเนี่ยบางยี่ห้อก็จะไม่ไม่เท่ากันนะครับทำให้อัตราการสิ้นเปลืองในการในการใช้เนี่ยไม่เท่ากันด้วยเนาะ